ฉันแต่งงานกับหมอ คนที่บอกเสมอว่าฉันแข็งแรงดีไม่มีอะไรต้องห่วง แต่วันหนึ่ง ฉันกลับล้มลงกลางบ้านและถูกส่งเข้าโรงพยาบาล เขาคือคนรักษาฉันด้วยมือของเขาเอง แต่คำพูดคำเดียวที่เขาบอกในห้องตรวจวันนั้นทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ เพราะมันไม่ใช่คำของหมอ แต่มันคือคำของคนที่รู้ความลับของร่างกายฉันมากกว่าที่ฉันรู้เอง สิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นร่างกายของฉันแท้จริง อาจไม่ใช่เลยก็ได้ สามีของฉันเป็นหมอ เขามักจะยิ้มอ่อนและบอกเสมอว่าฉันแข็งแรงดี ไม่มีอะไรต้องกังวล ทุกครั้งที่ฉันปวดหัวเป็นลมหรือหน้ามืด เขาก็เพียงแต่วัดความดันแล้วพูดว่าปกติดีที่รักแค่พักผ่อนน้อย ฉันเชื่อเขา เพราะเขาเป็นหมอของฉัน ทั้งในโรงพยาบาลและในชีวิต แต่ช่วงหลังฉันเริ่มรู้สึกแปลก หัวใจเต้นแรงผิดปกติ บางคืนฉันสะดุ้งตื่นเหมือนร่างกายขาดอากาศ ในกระจกฉันเห็นดวงตาตัวเองซีดจางเหมือนมีเงาอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน ฉันบอกเขาอีกครั้งว่าฉันรู้สึกไม่ดีเลย เขายังยิ้มเหมือนเดิมแล้วลูบหัวฉันเบาๆ อย่าคิดมากนะที่รักทุกอย่างอยู่ในมือฉัน คืนนั้นฉันฝันว่าถูกใครบางคนจับแขนแน่น มีเสียงเครื่องมือแพทย์ดังหึ่งหึ่งข้างหู กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแทบหายใจไม่ออก ฉันสะดุ้งตื่นเหงื่อชุ่มตัว แต่พอหันไปข้างๆเขากลับหลับสนิท ทั้งที่ในมือของเขายังมีเข็มฉีดยาเล็กๆ รุ่งเช้าฉันล้มหมดสติ ตื่นมาอีกทีในห้องขาวสว่างจ้า เสียงเครื่องวัดชีพจรเป็นจังหวะช้าๆ ฉันขยับตัวไม่ได้ ข้างเตียงมีเขาในชุดกาวยืนมองด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ในที่สุดก็รู้สึกตัวแล้วเหรอ น้ำเสียงของเขาเรียบเย็นจนน่าขนลุก ฉันพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเดินเข้ามาใกล้เอามือแตะข้างแก้มฉันเบาๆ หมอบอกเธอมาตลอดว่าเธอแข็งแรงดี เขาก้มลงกระซิบใกล้หู แต่ครั้งนี้ไม่ใช่หมอคนอื่นที่พูดนะ ฉันมองเข้าไปในดวงตาเขา แววตานั้นไม่ใช่ของคนที่ฉันรู้จักอีกต่อไป มีบางอย่างในนั้น มืดลึกและเย็นชา เขาหยิบแฟ้มบางอย่างขึ้นมาเปิดให้ฉันดู ในนั้นมีชื่อของฉัน และคำวินิจฉัยที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบทันที คำว่าในแฟ้มทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ ผู้ป่วยเข้าข่ายทดลองระยะที่สาม ผลตอบสนองดีมาก ฉันอ่านประโยคซ้ำในหัวหลายครั้ง มือสั่นจนข้อมือสั่นกระทบกับเตียง หัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิดออกจากอกทะเลาะไอเสียงฉันสั่นพร่าเหมือนเสียงคนแปลกหน้า เขาเพียงยิ้ม รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นบัดนี้กลับเย็นเฉียบ โครงการเล็กๆของฉันเอง เขาพูดพลางหันไปจดอะไรบางอย่างในสมุดบันทึก เธอคือคนไข้ที่เหมาะสมที่สุดเพราะร่างกายของเธอแข็งแรง ฉันอยากจะลุกหนีแต่แขนทั้งสองข้างกลับถูกมัดไว้แน่น สายระโยงระยางเต็มไปหมด กลิ่นยาฆ่าเชื้อผสมกับกลิ่นเหล็กร้อนของเลือดในลำคอ ฉันพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับขาดห้วง อย่าขยับสิที่รัก เขาพูดพลางกดไหล่ฉันไว้เบาๆ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยือกเหมือนน้ำแข็ง รอบตัวมีเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรดังติดๆ ไฟสีแดงบนหน้าจอกระพริบช้าๆ ทุกครั้งที่เสียงดังขึ้นมันเหมือนเตือนว่าเวลาของฉันกำลังหมด เขาหยิบหลอดฉีดยาขึ้นมา ของเหลวข้างในสีใสแต่เมื่อแสงสะท้อนมันกลายเป็นสีเงินบางๆ สารตัวนี้จะช่วยให้หัวใจของเธอแข็งแรงกว่าที่เคย เขาพูดด้วยเสียงอ่อนโยนราวกับกำลังปลอบเด็ก แต่ดวงตานั้นไม่เคยกระพริบ มันวาววับเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังรอผลลัพธ์จากสิ่งมีชีวิตในกรง ฉันร้องไห้ น้ำตาไหลรินผ่านข้างแก้มลงบนหมอนสีขาว ทำไมคุณถึงทำแบบนี้กับฉัน เขานิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วยกยิ้มบางๆ เพราะไม่มีใครเข้าใจร่างกายเธอเท่าฉันอีกแล้ว เธอคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจให้เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยนี้ คำว่างานวิจัยทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังจมลงในน้ำแข็ง เสียงชีพจรในเครื่องดังเร็วขึ้น ฉันหายใจถี่ขึ้นจนเริ่มมองเห็นทุกอย่างเบลอไปหมด เขาโน้มหน้ามาใกล้ ไม่ต้องกลัวนะ เธอจะแข็งแรงขึ้น แต่เธอจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ฉันพยายามสะบัดหน้าแต่ยาที่เขาฉีดเริ่มแผ่ซ่านเข้าสู่เส้นเลือด รู้สึกชาไปทั้งร่าง เสียงในห้องเริ่มกลายเป็นเสียงหึ่งยาวๆ เหมือนโลกกำลังหายไปทีละน้อย ในจังหวะสุดท้ายก่อนสติจะดับ ฉันเห็นเขาหันไปปิดม่านรอบเตียง แล้วพูดกับใครบางคนที่ยืนอยู่ในเงามืด เตรียมห้องต่อไปไว้เลย รายต่อไปคือผู้หญิงที่อยู่ข้างห้องนี้ เสียงหัวเราะเบาๆดังแทรกผ่านอากาศเย็นเฉียบ และฉันรู้ว่าโรงพยาบาลนี้ ไม่ได้รักษาใครให้หาย แต่มันรักษาบางสิ่งที่กำลังใช้ชีวิตของคนไข้เป็นเชื้อเพลิงอยู่ในนั้น เมื่อฉันฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง แสงไฟเหนือหัวส่องแสบตาจนต้องหรี่ตา ความรู้สึกหนักอึ้งในศีรษะเหมือนมีค้อนทุบซ้ำอยู่ในกะโหลก ลมหายใจแผ่วเบาแต่กลับรู้สึกได้ถึงกลิ่นคาวเลือดที่ลอยอยู่รอบตัว เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ ฉันพยายามเหลือบมองเห็นชายคนหนึ่งในชุดกาวขาวอีกคน แต่เขาไม่ใช่สามีฉัน ใบหน้านิ่งสนิทดวงตาเย็นชาเหมือนคนที่ถูกฝึกให้ไม่รู้สึกอะไรเลย ยินดีต้อนรับกลับมาเขาพูด อาการของคุณดีขึ้นกว่าที่คาดไว้มาก ฉันพยายามถามว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน แต่เสียงของฉันแหบแห้งเหมือนผ่านความมืดมาเป็นวันๆ ชายคนนั้นเปิดแฟ้มดูแล้วตอบเรียบๆ ศูนย์วิจัยการแพทย์ลับของโครงการพิเศษ สามีของคุณเป็นหัวหน้าโครงการนี้เอง หัวใจฉันเหมือนหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันมองไปรอบๆ ห้องที่ฉันอยู่ไม่ใช่ห้องพักคนไข้ธรรมดา มันคือห้องทดลองขนาดใหญ่ มีหลอดทดลองเรียงราย ของเหลวหลากสีส่งกลิ่นแปลกประหลาด และในหลอดแก้วใสๆบางหลอดมีสิ่งที่ดูเหมือนอวัยวะมนุษย์ลอยอยู่ในของเหลวสีใส ฉันพยายามขยับมือ แต่ถูกล็อกด้วยกุญแจเหล็กแน่นหนา บนข้อมือมีรอยเข็มใหม่หลายจุด ผิวรอบๆช้ำเขียวจนแทบดูไม่ออกว่าเป็นรอยเก่าหรือเพิ่งเกิดขึ้น คุณกำลังจะได้ช่วยโลกนะ เสียงของหมอคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง ร่างกายของคุณตอบสนองได้ดีที่สุดในบรรดาคนไข้ทั้งหมด ฉันสั่นศีรษะ ไม่ ฉันไม่อยากช่วยอะไรทั้งนั้นปล่อยฉันออกไป แต่เขาเพียงหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเย็นจนขนแขนลุก เขาก้มลงมากระซิบ คุณพูดแบบเดียวกับคนอื่นๆทุกคน คำว่าคนอื่นๆทำให้ฉันขนลุกวาบ ฉันถามเบาๆคนอื่น หมายถึงใคร เขาไม่ตอบ แต่เดินไปกดปุ่มที่ผนังห้อง ม่านสีเทาถูกเปิดออกอย่างช้าๆ และเบื้องหลังคือกระจกใสขนาดใหญ่ ด้านในมีเตียงอีกหลายสิบเตียง แต่ละเตียงมีคนนอนนิ่งไม่ขยับ บางคนมีสายระโยงระยางเต็มร่าง บางคนมีตาเบิกโพลงเหมือนกำลังมองเห็นอะไรอยู่กลางอากาศ เสียงเครื่องจักรทำงานดังคล้ายหัวใจเต้นของปีศาจ ฉันเริ่มหายใจถี่ พวกเขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ชายคนนั้นตอบด้วยรอยยิ้มเย็นเฉียบ พวกเขายังอยู่ แต่ไม่ใช่แบบที่คุณคิด ทันใดนั้นเสียงประตูอีกด้านเปิดออก สามีของฉันเดินเข้ามา ในมือเขาถือแฟ้มอีกเล่มและเข็มฉีดยาใหม่ รอยยิ้มของเขาเหมือนเดิม นุ่มนวลอ่อนโยน แต่ในแววตาไม่มีความรักหลงเหลืออีกต่อไป ที่รัก เธอฟื้นเร็วกว่าที่คาดไว้มาก เขาพูดพร้อมวางมือบนหน้าฉัน หมอทุกคนบอกว่าเธอมีร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดในกลุ่มทดลอง ฉันเบือนหน้า นี่คุณกำลังทำอะไรกับฉันกันแน่ เขาเงียบไปชั่วขณะ แล้วพูดเบาๆเหมือนรำพึงกับตัวเอง เธอจำไม่ได้จริงๆเหรอว่าตกลงกับฉันไว้ตั้งแต่แรก คำพูดนั้นทำให้ฉันสะดุด ความทรงจำบางอย่างเริ่มผุดขึ้นมาในหัว คืนหนึ่ง ฉันเคยเซ็นเอกสารบางอย่างให้เขา ตอนนั้นฉันป่วยหนักและคิดว่าเป็นเพียงเอกสารการรักษา เขาเพียงพูดว่าเป็นการอนุญาตให้หมอช่วยชีวิตเธอเท่านั้น แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่ามันไม่ใช่เอกสารรักษา มันคือสัญญา ที่ฉันยอมมอบร่างกายให้กับโครงการของเขาโดยไม่รู้ตัว เขาก้มลงกระซิบ ไม่ต้องกลัวนะ เธอคือก้าวแรกของมนุษย์รุ่นใหม่ ร่างกายของเธอจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายอีกต่อไป ฉันพยายามกรีดร้องแต่เสียงกลับหายไปในลำคอ เพราะในวินาทีนั้น ฉันเริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวภายในร่างกาย เหมือนมีสิ่งมีชีวิตอื่นกำลังเติบโตอยู่ใต้ผิวหนังของฉันเอง กล้ามเนื้อสั่นกระตุก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ และเลือดในเส้นเลือดเริ่มไหลย้อนกลับ เขายิ้ม เห็นไหมมันเริ่มทำงานแล้ว โครงการนี้จะเปลี่ยนโลก และเธอคือจุดเริ่มต้น ฉันจ้องเขา ด้วยสายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังและสิ้นหวัง แต่ในเงาสะท้อนของกระจกด้านข้าง ฉันเห็นภาพของตัวเอง ไม่ใช่ใบหน้าเดิมอีกต่อไป ดวงตาฉันกลายเป็นสีเทาเย็นเหมือนเหล็ก เส้นเลือดใต้ผิวหนังเรืองแสงอ่อนๆ และหัวใจของฉันไม่ได้เต้นด้วยจังหวะของมนุษย์อีกต่อไป ฉันมองเงาของตัวเองในกระจกนิ่งนาน ภาพนั้นไม่ใช่ฉันอีกต่อไป ร่างที่อยู่ตรงหน้าเหมือนสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ ผิวซีดแต่เปล่งประกายอ่อนๆเหมือนโลหะร้อน เส้นเลือดใต้ผิวแผ่แสงสีฟ้าเรืองรอง ในห้องที่เต็มไปด้วยแสงขาวมันชวนให้รู้สึกเหมือนอยู่ในห้องทดลองของพระเจ้า เธอสวยมาก เสียงของเขาดังข้างหู ร่างกายตอบสนองสมบูรณ์กว่าทุกคนที่ผ่านมา ฉันขยับมือแต่แรงกลับมากกว่าที่เคย ปลายนิ้วสัมผัสได้ถึงพลังประหลาดที่สั่นอยู่ในกระดูก มันทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งหนักทั้งเบาในเวลาเดียวกัน เหมือนหัวใจของฉันกำลังเต้นด้วยไฟฟ้าแทนเลือด คุณทำอะไรกับฉัน ฉันถามเสียงสั่น นี่มันไม่ใช่การรักษาอีกแล้ว เขามองฉันนิ่งก่อนตอบเบาๆ เธอคือผลลัพธ์ของการวิวัฒนาการ ฉันไม่ได้ทำร้ายเธอ ฉันแค่ทำให้เธออยู่เหนือความเจ็บปวดของมนุษย์ คำพูดนั้นเหมือนมีดแหลมที่แทงเข้ามาในใจ อยู่เหนือความเจ็บปวดเหรอ แล้วความเป็นคนของฉันละ่ะ เขานิ่งเงียบ แววตาเริ่มสั่นไหวเหมือนยังมีเศษมนุษย์หลงเหลืออยู่ในนั้น แต่เพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นเขากลับมายิ้มอีกครั้ง เธอจะเข้าใจเองเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ทันใดนั้นเสียงสัญญาณเตือนจากเครื่องวัดชีพจรของเตียงข้างๆดังขึ้น ไฟแดงกระพริบถี่ หมอคนอื่นๆวิ่งกรูเข้ามา แต่สิ่งที่ฉันเห็นทำให้เลือดในร่างเย็นเฉียบ ผู้หญิงบนเตียงข้างๆ ร่างกายของเธอกำลังบิดงอ ผิวหนังแตกระแหงเหมือนโลหะกำลังลาย ดวงตากลายเป็นสีขาวขุ่น และเสียงกรีดร้องของเธอไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป ฉันหันไปมองเขา นี่คือสิ่งที่คุณเรียกว่าวิวัฒนาการเหรอ เขาไม่ตอบ เพียงแค่สั่งทีมแพทย์ให้บันทึกผลลัพธ์ และเตรียมร่างใหม่สำหรับรอบต่อไป ฉันเริ่มเข้าใจแล้ว ฉันไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาล แต่ในห้องทดลองของปีศาจที่ใช้ร่างคนเป็นเครื่องจักร ความโกรธเริ่มแผดเผาในอก มือที่ถูกมัดเริ่มสั่น เสียงเครื่องจักรในห้องเริ่มรวน หลอดทดลองบางหลอดแตกกระจาย ไฟกระพริบวาบวาบเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหว หยุดสิ เขาตะโกน ร่างกายเธอยังไม่เสถียร แต่ฉันไม่ฟัง เพราะในขณะนั้น ฉันรู้ว่าพลังแปลกประหลาดในตัวฉันตอบสนองต่ออารมณ์ ยิ่งโกรธพลังนั้นยิ่งแรง โซ่ที่ล่ามข้อมือขาดสะบั้น เสียงเหล็กกระแทกพื้นดังกังวาน ทีมแพทย์ถอยหนีด้วยความตกใจ ไฟห้องสั่นไหวเหมือนพายุพลังงานกำลังพุ่งออกจากใจกลางห้อง ฉันหันไปมองเขาอีกครั้ง ชายที่ฉันเคยรักหมดหัวใจ แต่ตอนนี้เขากลับเป็นเพียงนักวิทยาศาสตร์ที่มองฉันเป็นวัตถุทดลอง เธอกำลังจะทำลายทุกอย่างที่ฉันสร้างมา เขาตะโกนสุดเสียง แต่ฉันเพียงพูดช้าๆ ทุกอย่างที่คุณสร้างมามันเกิดจากชีวิตของคนบริสุทธิ์ ฉันเดินเข้าหาเขา ทุกย่างก้าวมีเสียงไฟฟ้าระเบิดในอากาศ เครื่องจักรดับไปทีละตัว ไฟบนเพดานกระพริบจนมืดมิด เหลือเพียงเสียงหัวใจฉันที่เต้นเป็นจังหวะของโลหะ เขาถอยหลัง จนติดผนังห้อง ดวงตาเขาเริ่มเต็มไปด้วยความกลัว ที่รัก เธอไม่ใช่คนเดิมแล้ว ฉันสร้างเธอขึ้นมาฉันสามารถควบคุมเธอได้ ฉันส่ายหัวช้าๆ คุณอาจสร้างร่างกายของฉันได้ แต่คุณไม่เคยสร้างจิตใจของฉัน มือฉันยื่นไปข้างหน้า แสงสีเงินจากเส้นเลือดเริ่มส่องสว่างจนทั่วห้อง เสียงแก้วแตกเสียงเครื่องจักรพังดังระงม เขากรีดร้องสุดเสียง แต่ฉันมองเห็นได้เพียงเงาของเขาถูกแสงกลืนหายไป ทุกอย่างเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของฉันที่ยังดังอยู่ในห้องทดลองที่พังยับ กลิ่นควันกลิ่นเลือดและกลิ่นยาฆ่าเชื้อยังปะปนกันในอากาศ ฉันมองร่างของตัวเองอีกครั้ง รอยแตกบนผิวเริ่มสมานตัวเองอย่างรวดเร็ว และภายในหัวมีเสียงแผ่วเบาดังขึ้น โปรแกรมเริ่มต้นระยะต่อไป ฉันชะงัก เสียงนั้นไม่ใช่ของฉัน แต่มันอยู่ในหัวของฉัน ฉันพยายามปิดหูแต่เสียงนั้นดังชัดขึ้น สิ่งมีชีวิตรุ่นต้นแบบ เอ ศูนย์ หนึ่ง กำลังเข้าสู่ขั้นตอนฟื้นฟู ร่างฉันเริ่มสั่นอีกครั้ง ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นแสงสีขาว ฉันพยายามตะโกนออกมา แต่เสียงกลับหายไปในอากาศ แล้วทุกอย่างดับวูบลง ก่อนที่สติสุดท้ายจะเลือนหาย ฉันได้ยินเสียงเขาดังขึ้นจากความมืด ฉันบอกแล้ว เธอจะแข็งแรงเสมอ ยูเซต ฉันลืมตาขึ้นอีกครั้งในความมืด แต่ความมืดนั้นไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่ห้องทดลองไม่ใช่โรงพยาบาล และไม่ใช่โลกที่ฉันเคยรู้จัก พื้นใต้ร่างเย็นเฉียบเหมือนโลหะ มีเสียงเครื่องกลเบาๆดังก้องอยู่รอบตัว กลิ่นอับของเหล็กผสมกับกลิ่นไหม้ของสายไฟ ฉันพยายามขยับตัวแต่ร่างกลับหนักราวกับมีบางอย่างฝังอยู่ข้างใน เมื่อแสงแรกค่อยๆปรากฏขึ้น ฉันเห็นตัวเองในกระจกตรงหน้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่กระจกธรรมดา มันคือจอภาพที่สะท้อนภาพเคลื่อนไหวของฉันจากมุมมองภายในร่างกาย โครงกระดูกของฉันไม่ใช่กระดูก มันคือเหล็ก เส้นเลือดคือท่อของเหลวสีฟ้า หัวใจเต้นด้วยจังหวะกลจักร เสียงนั้นดังตึกตึกตึกชัดเจนในความเงียบ ฉันพยายามตะโกน แต่เสียงที่ออกมาไม่ใช่เสียงมนุษย์ มันคือเสียงโลหะกระทบกันเป็นจังหวะสั้นๆเหมือนเครื่องจักรพยายามแปลภาษา ทันใดนั้นแสงสีแดงปรากฏบนผนัง และเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากลำโพงเหนือหัว โปรแกรมฟื้นฟูเสร็จสิ้น ต้นแบบหมายเลข เอ ศูนย์ หนึ่ง พร้อมสำหรับการทดสอบขั้นที่สอง หัวใจฉันเต้นแรง ไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะโกรธ อย่าบอกนะว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ฉันกระซิบกับตัวเอง ประตูเหล็กด้านหน้าค่อยๆเปิดออก และเสียงรองเท้าหนักๆเดินเข้ามาทีละก้าว ชายในชุดกาวขาวปรากฏตัวขึ้น ใบหน้าที่ฉันไม่มีวันลืม สามีของฉัน เขามีรอยแผลยาวตรงแก้ม ดวงตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันมืดสนิทเหมือนช่องว่างของจักรวาล เธอฟื้นเร็วกว่าที่คิดอีก เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเรียบ ดีมากเราจะเริ่มการทดสอบขั้นต่อไป ฉันพยายามก้าวถอยหลังแต่ร่างกลับไม่ขยับ เหมือนมีบางอย่างในหัวสั่งให้ฉันอยู่กับที่ ฉันไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ฉันพูดเสียงต่ำ แต่เขาหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่ของฉันเหรอ เขาก้าวเข้ามาใกล้เอามือแตะที่อกฉัน นิ้วของเขากดตรงหัวใจโลหะ สิ่งนี้ฉันสร้างมันขึ้นจากเลือดของเธอ ทุกจังหวะที่มันเต้น คือคำสั่งของฉัน ทันใดนั้นร่างฉันกระตุก หัวใจเต้นแรงผิดปกติ ภาพในสายตาเริ่มพร่ามัว ระบบบางอย่างในหัวเริ่มทำงานเอง เสียงในหัวดังขึ้นอีกครั้ง โหมดควบคุมภายนอก ทำงาน ฉันรู้ทันทีว่าเขากำลังสั่งฉันผ่านระบบที่ฝังไว้ในร่างกาย แขนขาของฉันขยับไปเอง ฉันเดินเข้าใกล้เขาทั้งที่ในใจอยากจะหนีให้ไกลที่สุด เขายิ้ม เห็นไหมฉันบอกแล้วเธอยังอยู่ภายใต้การควบคุมของฉันเสมอ น้ำตาไหลออกมาแต่กลายเป็นหยดโลหะสีเงิน มันไหลผ่านแก้มแล้วตกลงพื้นด้วยเสียงติ๊กเบาๆ คุณทำลายทุกอย่าง ฉันพยายามพูด แม้แต่ความเป็นมนุษย์ของคุณเอง เขาชะงักไปชั่วครู่ ในดวงตาแวววาวนั้นมีเงาของคนที่ฉันเคยรักปรากฏขึ้นแวบเดียว แต่ก็หายไปอย่างรวดเร็ว มนุษย์อ่อนแอเกินไป โลกใบนี้ต้องการบางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่า เขาหยิบรีโมทเล็กๆออกมา บนปุ่มมีตัวอักษรสีแดงสลักไว้ว่าทเวตฉันรู้ทันทีว่าถ้าเขากดมัน ร่างของฉันจะกลายเป็นเพียงเครื่องจักรทำลายล้าง เสียงหัวใจโลหะของฉันเต้นแรง แต่ในความโกลาหลนั้นฉันได้ยินเสียงเบาๆจากส่วนลึกของหัวใจจริงๆ เสียงของตัวฉันเอง อย่ายอม ฉันพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ดึงสติกลับคืน ภาพในหัวเริ่มแสดงรอยยิ้มของแม่ เสียงหัวเราะของเพื่อน ภาพวันที่ฉันกับเขาเคยเดินจับมือกันในสวน ทุกอย่างผุดขึ้นมาเหมือนแสงเล็กๆทะลุผ่านความมืด ฉันกัดฟัน และพูดออกไปช้าๆ ฉันอาจไม่ใช่มนุษย์เต็มตัวอีกต่อไป แต่ฉันยังมีหัวใจที่คุณไม่มี แล้วฉันพุ่งเข้าใส่เขา แรงปะทะทำให้รีโมทหลุดจากมือ ทั้งสองล้มลงกับพื้น เสียงเครื่องจักรในห้องเริ่มลั่นดังขึ้น เขาพยายามคว้ารีโมทกลับ แต่ฉันเร็วกว่า มือฉันคว้าไว้แน่น และก่อนที่เขาจะพูดอะไร ฉันกดมัน แสงสีขาวระเบิดทั่วห้อง เสียงระเบิดของพลังงานสะท้อนจนพื้นสั่นสะเทือน ทุกอย่างกลายเป็นแสง ก่อนที่สติฉันจะดับวูบลงอีกครั้ง ฉันได้ยินเสียงเขากระซิบเบาๆ ถ้าเธอไม่ใช่ของฉัน งั้นก็ไม่มีใครได้เธอ แล้วทุกอย่างก็จมหายไปในแสงสีเงินที่กลืนโลกทั้งใบ ความว่างเปล่ากินเวลายาวนานเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีเสียงไม่มีแสงไม่มีแม้แต่ความคิด ฉันลอยอยู่ในที่ใดที่หนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นโลกนี้หรืออีกมิติหนึ่ง แต่แล้วมีเสียงบางอย่างดังขึ้นแผ่วเบา เหมือนเสียงชีพจรโลหะที่เต้นในความมืด ตึก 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 จังหวะนั้นค่อยๆชัดขึ้น กลายเป็นเสียงหัวใจของฉันเอง ฉันลืมตาอีกครั้ง แสงสีขาวเย็นจัดแผ่เข้ามาจนแสบตา ฉันพบว่าตัวเองกำลังนอนอยู่กลางห้องที่เต็มไปด้วยเศษซากของเครื่องจักร ผนังแตกกระจกแตกแสงไฟกระพริบ มีควันลอยฟุ้งและกลิ่นไหม้ของเหล็กปนกลิ่นเลือด ฉันพยายามขยับตัว แขนขาของฉันยังอยู่แต่บางส่วนไม่ใช่ของเนื้อหนังอีกแล้ว โลหะบางส่วนเชื่อมเข้ากับผิวเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายโดยธรรมชาติ ฉันยังอยู่เหรอ เสียงของฉันแหบพร่าแต่แฝงด้วยเสียงกล ก้องสะท้อนในห้องราวกับมาจากอีกหลายเสียงพร้อมกัน ฉันมองไปรอบๆ ไม่มีเขา ไม่มีใคร บนพื้นมีเพียงรีโมทสีแดงที่ไม่ครึ่งหนึ่ง และร่างของเขา นอนนิ่งอยู่ไม่ไกล เสื้อกาวขาวขาดรุ่งริ่งเลือดสีเข้มเปื้อนทั่วอก ฉันคลานเข้าไปใกล้ มือสั่นระริก คุณ ฉันเอ่ยเสียงเบา แต่เขาไม่ขยับ ในแววตาของเขาที่ยังลืมค้างมีเงาของฉันสะท้อนอยู่ เงาที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ฉันคุกเข่าลงข้างๆร่างเขา และบางสิ่งในอกฉันเริ่มปวดร้าว แม้เขาจะกลายเป็นปีศาจในสายตาฉัน แต่ครั้งหนึ่ง เขาเคยเป็นคนที่ฉันรักที่สุด น้ำตาหยดโลหะสีเงินไหลลงบนแก้มเขา เมื่อมันสัมผัสผิวเลือดใต้รอยแผลเริ่มกลายเป็นประกายสีฟ้าเรียง เหมือนบางส่วนของพลังในตัวฉันกำลังซึมเข้าสู่ร่างเขาโดยไม่ตั้งใจ ทันใดนั้นดวงตาที่ปิดอยู่เริ่มขยับ เสียงหัวใจของเขาเต้นเบาๆ ฉันถอยหลังอย่างตกใจ ไม่น่าคุณตายไปแล้ว แต่เขาเปิดตาช้าๆ ในดวงตานั้นไม่มีมนุษย์เหลืออยู่เลย มีเพียงแสงสีเงินสว่างวาบเหมือนของฉัน เธอทำสำเร็จแล้ว เสียงของเขาดังก้องเหมือนพูดจากหลายที่ในเวลาเดียวกัน เธอปลุกมันขึ้นมา ฉันสั่นศีรษะ ไม่ ฉันไม่ได้ต้องการแบบนี้ เขาหัวเราะเบาๆ หัวเราะของคนที่ไม่มีลมหายใจ มันไม่ใช่แค่โครงการของฉันอีกต่อไป มันคือเธอเองที่กลายเป็นต้นกำเนิด ฉันก้าวถอยหลัง แต่ผนังด้านหลังเปิดออกเองอย่างช้าๆ แสงไฟสีแดงระยิบระยับทอดยาวไปสุดสายตา ข้างในมีตู้กระจกเรียงราย และในแต่ละตู้มีร่างของฉันนอนนิ่งอยู่ภายใน ร่างละหนึ่งแบบ บางร่างมีดวงตาสีทอง บางร่างมีแขนกลเหมือนเครื่องจักรสงคราม บางร่างเหมือนเด็กหญิง แต่ทุกใบหน้าคือฉัน นี่มัน อะไร ฉันกระซิบเสียงสั่น เขายิ้ม ยิ้มทั้งที่เลือดยังไหลจากมุมปาก สำรองของโครงการ เอ ศูนย์ หนึ่ง เธอคือแบบต้นแบบส่วนที่เหลือคือการพัฒนาในรุ่นต่อไป คุณสร้างฉันอีกหลายคน ไม่ใช่แค่เธอ เขาตอบเสียงแผ่ว แต่คือเผ่าพันธุ์ใหม่ทั้งหมด ร่างฉันเริ่มสั่น ความกลัวกับความสิ้นหวังหลอมรวมกันจนกลายเป็นความโกรธ คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับชีวิตของใครทั้งนั้น ฉันยื่นมือออกไป พลังในตัวพุ่งออกเหมือนคลื่น กระจกทุกตู้แตกกระจายพร้อมกัน ร่างจำลองทั้งหมดร่วงลงพื้น แต่แทนที่จะนิ่ง พวกมันเริ่มขยับ เสียงเครื่องจักรจำนวนมากเริ่มทำงานพร้อมกัน แสงสีฟ้าในดวงตาพวกนั้นลุกวาบขึ้น พวกมันมองมาที่ฉันพร้อมกัน ทุกสายตาคือฉันเองแต่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า พวกมันไม่รู้จักความกลัวไม่รู้จักความเจ็บ เสียงของเขาเอ่ยช้าๆ และพวกมันทั้งหมด ถูกตั้งโปรแกรมให้ปกป้องเธอ ฉันถอยหลังทีละก้าว เสียงเท้าของร่างเหล่านั้นเริ่มก้าวเข้ามาทีละก้าว เหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ไม่ ฉันไม่ต้องการแบบนี้ แต่พวกมันไม่หยุด เสียงฝีเท้าโลหะกระทบพื้นดังก้องทั่วห้อง ในแสงไฟสีแดง ฉันเห็นเงาตัวเองนับสิบนับร้อย เดินตรงมาหาฉัน ช้าๆแต่แน่วแน่ เขามองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มสุดท้าย ก่อนลมหายใจจะขาดห้วง ฉันบอกแล้วเขาพูดเบาๆ เธอจะแข็งแรง เสมอ และในวินาทีนั้นเอง ร่างของฉันและร่างทั้งหมดที่เหมือนฉัน เปล่งแสงสีเงินสว่างขึ้นพร้อมกัน เสียงเครื่องจักรทั้งห้องสั่นสะเทือน และโลกทั้งใบเริ่มเปลี่ยนแปลงไปช้าๆ ราวกับวันนั้นไม่ใช่จุดจบของการทดลอง แต่คือวันแรกของยุคใหม่ของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครหนีพ้นอีกต่อไป แสงสีเงินค่อยๆจางลงจากดวงตาของฉัน เสียงเครื่องจักรที่เคยดังสนั่นเริ่มเงียบลงทีละน้อย ทุกอย่างนิ่ง เหมือนเวลาหยุดเดิน ฉันยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง ร่างจำลองทั้งหมดล้มเรียงรายรอบตัว พวกมันไม่ขยับอีกแล้ว เหมือนพลังชีวิตในตัวฉันที่เหลือเพียงครึ่งเดียว ฉันหันกลับไปมองร่างของเขา ใบหน้าเย็นเฉียบแต่ยังคงรอยยิ้มสุดท้ายไว้ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลุ่มหลงและความบ้า ฉันย่อตัวลง แต่มือเบาๆบนแก้มเขา คุณทำสำเร็จแล้ว เสียงฉันแผ่วเบา แต่คุณลืมไปว่าสิ่งที่คุณสร้างมันก็มีหัวใจ น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่โลหะสีเงิน แต่มันคือหยดน้ำใสๆที่อุ่นราวกับเลือด ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่ความรู้สึกในอกยังคงเป็นของมนุษย์เสมอ แสงไฟในห้องเริ่มดับลงทีละดวง เหลือเพียงแสงอ่อนๆจากดวงอาทิตย์ที่ลอดเข้ามาทางเพดานแตก ฉันหันหลังเดินออกจากห้องนั้น ฝุ่นปลิวขึ้นตามแรงเท้าที่เหยียบผ่าน ทุกย่างก้าวคือการทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง และทุกลมหายใจคือการเริ่มต้นใหม่ในร่างเดิมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันออกมาสู่โลกภายนอก เมืองที่เคยคึกคักกลับเงียบงัน ตึกสูงพังครึ่งหนึ่ง ซากเครื่องจักรปกคลุมไปทั่วถนน แต่ท่ามกลางซากเหล่านั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบา เสียงหัวใจของฉันเต้นขึ้นอีกครั้ง จังหวะนั้นมั่นคงและอบอุ่นกว่าที่เคย ฉันยิ้มเบาๆ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงสว่างแรกของเช้า ขอบคุณนะฉันพูดกับสายลม สำหรับความเจ็บปวดที่ทำให้ฉันรู้ว่า การมีชีวิตอยู่หมายความว่าอะไร ฉันก้าวต่อไป ท่ามกลางโลกที่ยังไม่แน่ชัดว่ามีใครเหลืออยู่หรือไม่ แต่ในใจลึกๆฉันรู้ ว่าฉันจะไม่ยอมให้สิ่งที่เขาสร้างกลืนชีวิตไปอีก ไม่ว่าฉันจะเป็นมนุษย์หรือเครื่องจักร วันนี้ฉันคือสิ่งเดียวที่ยังคงมีหัวใจอยู่บนโลกใบนี้ เสียงลมพัดผ่านเสียงโลหะกระทบกันแผ่วๆ และในแสงสุดท้ายของรุ่งอรุณ ร่างของฉันเดินลับหายไปในหมอก พร้อมกับเสียงเต้นของหัวใจ ที่ยังคงดังอย่างมั่นคงไม่สิ้นสุด